นายสันธนะ ประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลถูกเบิกตัวจากห้องควบคุมสน.ทองหล่อค่ะไปส่งให้กับพนักงานอัยการเข้าสู่ขั้นตอนการส่งฟ้องในคดีอ้างยี่ซ่องโจรและร่วมกันอุ้มรีดทรัพย์ชาวไต้หวันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก่อนที่จะถูกนำตัวขึ้นรถนายสันธนะก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ติดใจการถูกดำเนินคดีโดยพร้อมต่อสู้แต่ตั้งข้อสังเกตเรื่องการถูกออกหมายจับครั้งนี้ว่าที่มาที่ไปนั้นมาจากการมีปัญหากับนายตำรวจยศพลตำรวจเอกคนหนึ่งและก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามที่จะโทรมาเคลียร์
แล้วคุณออกหมายจับผมตั้งแต่วันที่สิบ แล้วคุณจับผมวันที่สิบสาม วันที่สิบเอ็ดคุณให้พลตำรวจเอกไอ้ไอ้ลูกพี่คุณน่ะนะโทรผมไม่ไม่คุย
ในราชการหรือนอกราชการ
ในราชการสิ
บ้าสิใครจะโทรหา
ก็เขาโทรหาคนของผมที่รู้จักผมแล้วเขาบอกว่าพลตำรวจเอกต้องการคุยกับผมส่วนตัว
อ่า อ่า
ผมมารู้ทันทีว่าเฮ้ยมันต้องมีเหตุ
อ่า
แล้วจะคุยแต่ต้องต่อรองอะไรกับผม
สำหรับการคุมตัวนายสันธนะไปส่งอัยการ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อจัดรถตู้พร้อมชุดเคลื่อนที่เร็วประกบหน้าหลังแล้วก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งคอยดูแลความปลอดภัย คดีนี้นายสันธนะถูกกล่าวหาว่าร่วมกับพวกชาวต่างชาติอุ้มรีดเงินชาวไต้หวัน เก้าสิบสาม ล้านบาทมีผู้ร่วมก่อเหตุ สิบเอ็ด คน กลุ่มผู้ต้องหาชาวต่างชาติส่วนใหญ่หลบหนีออกนอกประเทศ ผู้ต้องหาตอนนี้ถูกจับกุมดำเนินคดีแล้ว ห้า คน นายสันธนะก็เป็นหนึ่งในห้าที่ไม่ไปรายงานตัวอัยการตามนัดจึงเป็นที่มาของการมอบหมายตำรวจออกหมายจับเพื่อนำตัวไปส่งฟ้องค่ะ
ศาลอาญากรุงเทพใต้